ประสงค์ก็เพื่อต้องการอยากจะทดแทนสิ่งที่มันขาดหายไป ให้มันกลับฟื้นขึ้นมามีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะเดิมทีจริงๆนั้นเนี่ย อินทปัตนครกับเมืองพิมายเนี่ย ก็ได้ร่วมกันสร้าง ถาวรวัตถุระดับโลก นั่นก็คือนครวัดนครธมและก็ปราสาทใหญ่ๆ แต่ก็ชื่นชมได้ไม่ค่อยนาน พอหมดวาสนาบุญบารมีของบรรพบุรุษก็กลับกลายมาเป็นว่า เจ้าของผู้ร่วมสร้างจริงๆก็คือเมืองพิมายนั้นก็ชวดไป กลับกลายมาเป็นว่า นั่งมองดูแต่หน้าคนอื่นเขาเชยชม ค่าตั๋วค่าตงอยู่ตลอดเวลา ส่วนเราได้รับผลประโยชน์จากบรรพบุรุษในสมัยโบราณนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ เพราะเก็บค่าผ่านประตูก็คนละยี่สิบบาท ส่วนเขมรจริงๆเนี่ยเขาเก็บเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย สามพัน ก็มี สุดแท้แต่ว่าเขาจะตั้งโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ย ถึงไม่อธิบายไปมันก็เป็นความจริง เพราะความจริงนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ เมื่อสมัยก่อนนี้เนี่ยเขาสร้างปราสาทหินใหญ่ๆโตๆเนี่ย
มาจากไหนอุดร บอก
โดยการนำของมหาโพธิสัตว์ มหาจักรพรรดิ ประสงค์ก็เพื่อต้องการอยากจะเปลี่ยนรูปแบบความคิด และการไต่เต้าเข้าไปสู่ การครองความสุขอันยิ่งใหญ่ ในยุคของพระศรีอริยเมตไตร แต่ ความปรารถนาดีในยุคนั้นเนี่ย มันก็กลับเพิ่มพูน สติปัญญาบารมีหรือว่าภพภูมิต่างๆนี้เนี่ย เขาเรียกว่าดีไม่ใช่น้อย แต่ความสุขที่จะได้รับจากผลดีในอดีต ใน ในอดีตที่ผ่านมานี้เนี่ย ก็กลับกลายมาเป็นว่าไม่ได้ตกอยู่ในน้ำมือของเมือง เขาเรียกว่าของกลุ่มเมืองพิมาย หรือในอาณาจักรอาณาจักรเสียมกุ๊ก ในอดีต ส่วนพิมายนี้เนี่ยก็ยังครองความอดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้อยู่ และล่วงเวลามาแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ปี การก่อสร้างปราสาทหินก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คืออาณาจักรศรีหนครแห่งนี้ เดิมทีจริงๆแล้วเนี่ยสีหนครนี้เนี่ยมีประวัติศาสตร์พื้นเพเนี่ย มาจากเรื่องของพุทธประวัติ ที่เล่าต่อๆกันมาเนี่ยตั้งแต่สมัยเทวดาเนี่ยประชุมกันเนี่ยอยู่บนสวงสวรรค์ ว่าเป็นที่ประดิษฐาน ส่วนเป็นเกศาของพระพุทธเจ้านี้เนี่ยทั้งห้าพระองค์ แต่ตอนนี้ก็มีแล้วสี่พระองค์ อีกพระองค์หนึ่งก็เป็นของพระศรีอริยเมตไตร และในขณะนี้เนี่ย ผู้คนได้หลั่งไหลมาเกิด อยู่ในดินแดน ที่เต็มไปด้วยอรรถไปด้วยธรรม ก็เลยเป็นเป็นเหตุที่ทำให้ ผู้ทรงฌานผู้ทรงบารมีผู้ทรงธรรมทั้งหลาย ก็ได้ระยะเวลา ต้องการอยากจะมาเปลี่ยนความรู้สึก เขาเรียกว่าให้มนุษย์ได้ไต่เต้าขึ้นไปพัฒนา จากจิตเดิมเนี่ยไปสู่จิตที่มันสูงส่งยิ่งยิ่งขึ้น อุปมาก็เหมือนกับคล้ายๆว่าเปลี่ยนภพภูมิให้มันดี จาก จากในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ท่องเที่ยวเกิดอยู่ในสังสารวัฏ แต่การเปลี่ยนมันก็ต้องมีการเปลี่ยนไปพร้อมกับการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งข้อนี้เองเนี่ย มหาโพธิสัตว์เจ้าอีกสองท่านเนี่ย ซึ่งจะต่อยอดมาการ กลับมาก่อสร้างเนี่ยเมืองศรีหนครแห่งนี้เนี่ย ก็พร้อมที่จะนำ ข้อคิด และหลักการอธิบายธรรมเนี่ย มาวางเอาไว้พร้อมกับการก่อสร้าง ซึ่งในฐานะหลวงพ่อเองเนี่ยเป็นผู้ที่ ได้เดินทางเนี่ยมาครั้งแรก และก็มาเป็นผู้นำ ก็จะมีส่วนในการอธิบายโครงสร้างที่มาที่ตั้ง ของสมบัติมหาจักรพรรดิที่อยู่ในดินแดนเมืองศรีหนคร และก็สองอย่างนี้เนี่ยก็มีบุญสัมพันธ์กันกับเกศาพุทธเจ้าขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่สมัยโบราณกาลไหนมาแล้ว และก็จะไปสิ้นสุดอยู่ที่พระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ก็อีกหลายแสนปี แต่ในช่วงการท่องเที่ยวและการเกิดของหมู่สัตว์ทั้งหลายนี้เนี่ย ชีวิตของคนเรานี้เนี่ย คือบางคราภาระมันก็เกิดขึ้นมา แต่การท่องเที่ยวและเป้าหมายจริงๆนั้นจะต้องหาผู้รู้ หาผู้นำพา ไปทำหน้าที่ในการ ดึงให้มันถึงซึ่งซึ่งจุดหมายปลายทางเนี่ยอย่างเอาจริงเอาจัง มันก็จะมีอยู่สองลักษณะด้วยกัน ลักษณะที่หนึ่ง ว่าด้วยฐานรองรับภูมิธรรมอันยิ่งใหญ่ กับลักษณะที่สอง ว่าด้วยบุคคลที่จะมาเป็นหลักค้ำประกันว่า ท่านผู้นี้ท่านคนนี้นี่มีอยู่จริง แล้วก็จะมาตรัสรู้เป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีอยู่จริง แต่สองอย่างนี้เนี่ยจะไม่เกิดสเปะสปะ จะไม่ท่องเที่ยวเหมือนกับสัตว์โลกทั้งหลาย อุปมาให้ฟังว่า ถ้าเราจะยกคำว่าแผ่นดินของมหาจักรพรรดิอันมีพระศรีเมตไตรนี้เนี่ย เป็นหลักเนี่ย ท่านจะไม่เกิดสเปะสปะ ท่านจะเกิดในที่ที่ถูกพยากรณ์มาแล้ว ฉะนั้นบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ฟังแล้วเนี่ย บางคนอาจจะตั้งข้อสงสัยว่า คำว่าบุญบารมีเนี่ยที่ไหนมันก็มี พระที่ไหนก็ทำได้ ธรรมะที่ไหนเนี่ย ก็สามารถฟังได้ ถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสักอย่างเนี่ยเราก็มีได้ อันนี้เราก็ไม่ว่ากัน แต่นับตามจำนวนแล้วเนี่ย ในพุทธศาสตร์เนี่ย ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านี้เนี่ย ท่านเคยตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎกเอาไว้ว่า เมืองสมัยตอนที่พระพุทธเจ้าดำรงธาตุขันธ์อยู่นี้เนี่ยในประเทศอินเดียเนี่ยนะ ก็มีอยู่หลายเมืองด้วยกัน พรั่งพร้อมไปด้วยผู้คนและความศรัทธา มีคหบดีและมหาเศรษฐีอย่างมากมายเข้าเฝ้าทูลถามธรรมะของพระพุทธเจ้า ซึ่งหนึ่งในเมืองทั้งหลายเหล่านั้นก็มีเมืองพาราณสีด้วย และเมืองพาราณสีนี้ก็เป็นเมืองที่ที่เคยพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยเคยอุบัติเคยเกิด เคยเสวยชาตินะเป็นโพธิสัตว์แล้วก็เป็นมหาจักรพรรดิ แต่มันก็เป็นเรื่องแปลก เมืองที่พระพุทธเจ้านั้นเนี่ยเคยไต่เต้าเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้านี้เนี่ยยังคงอยู่ แต่เมืองที่รองรับการกลับมาของพระโพธิสัตว์คือพระพุทธเจ้านี้เนี่ยกลับล่มสลาย ก่อนนั้นเนี่ย ก็เคยมีคหบดีมหาเศรษฐีราชาทั้งหลายเนี่ย น้อมวันทาแต่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทุกเช้าค่ำ ไม่ว่าผู้คนทั้งหลายเนี่ยต่างก็ขวักไขว่ เดินทางไปเข้าเฝ้าขอฟังธรรมอรหันต์ก็มี พระอริยเจ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็มี แต่มันก็เป็นเรื่องแปลก ทำไมอาณาจักรเหล่านั้นดินแดนเหล่านั้นเนี่ยกลับไม่มีอายุยืนยาวเหมือนกับเมืองพาราณสี ตามที่ควรมันควรจะเป็นอะไรมันเป็นเรื่องเหตุ ที่ทำให้มันต้องเสื่อมสลาย ความหมายจริงๆมันก็มีอยู่ว่าพุทธบัญญัติหรือคำตรัสแห่งคำพยากรณ์เนี่ย และการรองรับพระโพธิสัตว์ก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดีเนี่ย บุคคลผู้จะมาเป็นพุทธเจ้าก็ดีนี้เนี่ย เขาจะสร้างกลไกเนี่ย ให้ให้สิ่งที่มันอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังนี้เนี่ยมันมีความเป็นอมตะมันมีความมั่นคงถาวร เพราะ บุคคลผู้เริ่มต้นในการสร้างบารมีหนึ่ง ชัยภูมิของการเกิดมาของมหาโพธิสัตว์และมหาจักรพรรดิหนึ่ง และการท่องเที่ยวปฏิบัติรับใช้ดูแลปวงสัตว์ทั้งหลายหนึ่ง ลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันเป็นชัยภูมิและดินแดน ของบุคคลที่จะมาสร้างบารมีหรือบุคคลที่จะมาร่วมถวายทานเนี่ย กับมหาโพธิสัตว์หรือมหาจักรพรรดิ ซึ่งฮวงจุ้ยเหล่านี้เนี่ยมันเป็นฮวงจุ้ยที่ว่า ได้รับคำพยากรณ์มาแล้วว่ามันจะทรงเอาไว้ซึ่งการเป็นอมตะ แต่ถ้าสมมุติว่า เมืองแห่งมหาโพธิสัตว์ของมหาจักรพรรดิเนี่ย ได้อันตรธานหายไปในพระไตรปิฎกนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่า จะเอ่ยอ้างดินแดนของภูมิของของแผ่นดินที่มากด้วยบารมี และก็คอยรองรับ มหาโพธิสัตว์นั้นเนี่ย เคยมีแล้วเนี่ยเกิดขึ้นกี่หลายองค์หลายองค์ด้วยกัน แต่เราก็พอจะประมาณได้ว่าไม่มีเมืองใดเนี่ยในอาณาจักรนี้ ในดินแดนแห่งนี้หรือว่าแห่งไหนๆเนี่ย จะเทียมทานเท่ากับเมืองพาราณสี เพราะว่าพุทธบัญญัตินั้นเนี่ยท่านเคยตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎกในลักษณะอย่างนั้น ฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่าการทำบุญของปวงสัตว์ทั้งหลายเนี่ยยังไงก็ได้ แต่การที่ว่าจะพยากรณ์ให้แผ่นดินนั้นรองรับมหาโพธิสัตว์มหาจักรพรรดิเนี่ย และได้เห็นได้ชื่นชมได้ได้เข้าใจชีวิตของปวงสัตว์นั้นเนี่ย เขาเรียกว่าสวรรค์จะเป็นผู้ลิขิต ให้คนสองประเภทนี้โคจรมาเจอกันในดินแดนที่ถูกกำหนดเอาไว้ นั่นก็คือ เขาเรียกว่าดินแดนเมืองพาราณสี ส่วนชีวิตของสัตว์โลกจะไปเกิดอยู่ตาม อะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญมันอยู่ที่ว่าถ้าอยากเห็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตอันตการนี้เนี่ยต้องมาเมืองนี้อย่างเดียวเท่านั้น แต่ถ้าจะไปเมืองอื่นแล้วไม่มี อันนี้ก็เท่ากับหมายความว่าการสร้างบุญของปวงสัตว์อีกอย่างหนึ่ง การประทาน มหาโพธิสัตว์มหาจักรพรรดินั้นเนี่ยเจตนาจริงๆของสวรรค์นั้นก็อีกอย่างหนึ่ง เพียงแต่แค่ว่าเรื่องราวเนี่ยการปรารถนานี้เนี่ย มันจะปรารถนาไม่เหมือนกัน เพียงแต่แค่ว่ามีจุดยืนอันเดียวกันก็คือต้องการอยากจะให้ ถ้าเป็นเรื่องของสวรรค์ก็ต้องการอยากจะให้ คนทั้งหลาย มายืนอยู่บนแผ่นดินมหามงคลที่สวรรค์จัดสร้างเอาไว้ให้ ส่วนสัตว์โลกนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะไปดู บุคคลผู้มากด้วยบารมีมาเกิดในดินแดนมหามงคล ไอ้นี่ไกลขนาดไหนเราก็ต้องไป จะข้ามน้ำข้ามทะเลก็ต้องไป ถามว่าท่านจะนิมนต์ท่านมาอยู่กับสำนักสงฆ์กระจอกกระจอกเล็กๆน้อยๆเนี่ยได้ไหมไม่ได้ เพราะมันไม่ตรงไปตามคำพยากรณ์ ฉะนั้นการเดินทางมาของญาติโยมทั้งหลาย ที่มาถึงจุดนี้ก็ดีเนี่ย จงทำความเข้าใจเถิดว่าลิขิตสวรรค์ เขาได้ทรงอนุญาตให้เมืองศรีหนครแห่งนี้เนี่ย เป็นดินแดนหนึ่ง เป็นดินแดนหนึ่ง ที่ชนทั้งหลายจะต้องทำความเข้าใจว่า ใจของสวรรค์ ใจของผู้รู้แห่งเบื้องบนนั้นเนี่ย เขาคิดอย่างไร ถ้าเราจะเสียโอกาสเดินทางมาร่วมทานร่วมบารมี และก็มาดูว่า หลักคำพุทธพยากรณ์นี้เนี่ย ที่สวรรค์นั้นได้บัญญัติเอาไว้เพื่อรองรับมหาโพธิสัตว์ หรือว่ามหาจักรพรรดินี้เนี่ย ในแผ่นดินนี้มันมีอยู่กี่มัน มันมีอยู่กี่มากน้อย หรือว่าถ้ามีจริงๆแล้วเนี่ย รูปร่างลักษณะและรูปแบบนั้นเนี่ย มันเป็นเช่นใด อุปมาก็เหมือนกับคล้ายๆว่าเออ เขาว่าฤาษีเนี่ย เขาว่า เขาว่ามหาเศรษฐีเนี่ย อยู่สลัมอย่างนี้นะเนี่ย เนี่ย มีคนเขาบอกว่าให้เราเข้าไปหาเลยเนี่ย คำว่าสลัมนั้นเศรษฐีเขาก็ไม่อยู่หรอก อ่า เขาก็ไม่อยู่อันเดียวกัน ถ้ามีคนเขาบอกว่าเออบ้านหลังใหญ่อันนี้ไม่รู้เป็นของใคร แต่ถ้าคาดคะเนเนี่ย จะว่าเป็นของมหาเศรษฐีหรือเปล่าหรือไม่ใช่ หรือว่าน่าจะเป็นบุคคล เขาเรียกว่าน่าจะเป็นคนจันทานมั้ง คือจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างและสัญลักษณ์นี้เนี่ยมันบอกยี่ห้อในตัวของมัน จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องใช้สติปัญญานั้นเนี่ยมาพิจารณาในลักษณะอย่างนี้ ฉะนั้นการเดินทางมา การมารับฟังเรื่องราวต่างๆ ในฐานะผู้เล่าเองนี้นะก็จะทำหน้าที่ไขปริศนาธรรมบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เข้าใจนี้เนี่ย ให้ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าใจ อย่างน้อยๆเราจะได้ทำความเข้าใจว่าในแง่มุมหนึ่งของสวรรค์นั้นเนี่ย เขาบัญญัติและระบุเอาไว้อย่างนี้ว่าเออ มันต้องเป็นอย่างนี้ อาณาจักรสีหนครนี้ก็เช่นเดียวกัน มีบุญสัมพันธ์และมีตำนานมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลไหนมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดนู่นนะ เขาบอกเอาไว้ว่า เป็นที่ที่ที่รองรับ เกศาขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านี้เนี่ยถึงห้าพระองค์ด้วยกัน และก็เป็นที่ที่ สมบัติมหาจักรพรรดินั้นเนี่ย จะถูกวางหรือว่าถูกสร้างขึ้นเนี่ย ในอาณาจักรสีหนครแห่งนี้ ประสงค์ก็เพื่อต้องการอยากจะให้คนทั้งหลายได้เข้าใจว่า คำว่าสมบัติมหาจักรพรรดินั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในพระไตรปิฎกท่านเคยกล่าวเอาไว้ แต่เมื่อประมาณ สองพัน กว่าปีแล้วเนี่ยเราก็พยายามตามหานะว่าเอ๊ะมันไปอยู่ตรงไหน คำเขาเล่าครูบาอาจารย์น่ะท่านเคยเล่าและในพระไตรปิฎกก็เคยกล่าวเป็นคำ เป็นคำสอนเป็นคำสวดมาเนี่ยแต่จริงๆแล้วนี่ พอเราไปดูจริงๆเราเอ มันก็มีแต่ป่ามันมีแต่ทุ่งนา และมันมีแต่บ้านเรือนของผู้คน กระจัดกระจายกันอยู่ไปทั่ว สีหนครก็เช่นเดียวกันอินทปัตนครก็เช่นเดียวกัน สองเมืองนี้เนี่ยอยู่ในละแวกใกล้เคียงกัน เพียงแต่แค่ว่าอินทปัตนครนี้เนี่ยท่านเกิดก่อน ท่านนำพระโพธิสัตว์นั้นเนี่ย มาจุติบนแผ่นดินของท่านนี้ก่อน แล้วก็นำสมบัติมหาจักรพรรดินี้เนี่ยซึ่งอยู่บนสวรรค์ชั้นอยู่ดุสิตนี้เนี่ยลงมาก่อน แต่ ปรากฏขึ้นมาว่า วันดีคืนดีนี้เนี่ยสมบัติมหาจักรพรรดินี้เนี่ย ถูกนำไปขายทอดตลาด ทำให้คนทั้งหลายเนี่ยที่มีเขามีสติปัญญามีบุญบารมีเนี่ย เขาได้ครอบครองเนี่ย เขาก็นำไปเก็บค่าตัวค่าตง จนทุกวันนี้เนี่ย ก็ไม่รู้ว่า ก็ไม่รู้ว่าเขาได้ผลประโยชน์ไปเนี่ยไปกี่มากน้อย แต่ก็จงเข้าใจเถิดว่าสมบัติมหาจักรพรรดิจริงๆนี้เนี่ย จะมีอยู่สองอย่างด้วยกันที่เขาสร้างขึ้นมาคือข้อที่หนึ่ง ต้องการอยากจะให้พุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยได้เห็นได้รู้ได้สัมผัส กับคำตำนานที่เคยกล่าวเอาไว้เนี่ยในพระไตรปิฎก เพราะคำว่ามหาจักรพรรดินั้นจะอุบัติขึ้นมาได้จริงๆนี้เนี่ยจะต้องอยู่ในอาณาจักรของ เมืองมหาจักรพรรดิเท่านั้น และต่อจากนั้นเนี่ย และข้อที่สอง เป็นไปเพื่อต้องการอยากจะไปเปลี่ยนภพภูมิและความรู้สึกของบรรดาญาติโยมทั้งหลายทั้งใกล้ทั้งไกลเนี่ย ให้รู้ให้เข้าใจ คือไปฟังคำพูดคำจาของบุคคลผู้จะ เป็นเจ้าของพระไตรปิฎกเนี่ยในวันข้างหน้า ในการข้างหน้าอีกหลายแสนปีเนี่ยว่าท่านจะพูดยังไง แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นจริงๆนี่เนี่ย ก่อนจะไปถึงจุดนั้นจริงๆเนี่ยเราไปฟังคำพูดจริงๆและตัวเป็นๆในคราที่ท่านนั้นอุบัติขึ้นมา แล้วต่อจากนั้นไอ้ความลังเลสงสัย ความอืดอาด ความท้อแท้ความเหนื่อยหน่ายเนี่ย มันจะพอเปลี่ยนได้ไหม มันจะพอยกเอาออกจากกายจากใจของเราได้ไหม ประสงค์ก็เพื่อต้องการที่อยากจะ เดินก้าวให้มันทัน ตามที่ว่าท่านได้พูดท่านได้อธิบายเอาไว้ แต่อย่างน้อยๆเนี่ย ยังไงเราก็ต้องเชื่อหนึ่งอย่างแล้วแหละ แผ่นดินเหมือนกันแต่การลงทุนไม่เหมือนกัน สร้างเหมือนกันแต่ว่าหากินเนี่ยไม่เหมือนกัน เรามีที่เราปลูกมันเนี่ยเออมันก็ได้อยู่หรอกปีละหมื่นสองหมื่น แต่สมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาได้แล้วจะกี่ล้านบาท ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ มันก็ไม่ได้เสียบ ยาฆ่าหญ้าก็ไม่มี เขายังอุปมาให้ฟังว่า ที่หรือว่าสถานที่อันเป็นที่รองรับหรือว่าเป็นที่จัดว่าเป็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกพยากรณ์แล้วเนี่ย มันมีในลักษณะเช่นนี้ แต่ปรากฏขึ้นมาว่า บุญกุศล มันเหมือนกับคลับคล้ายคลับคลาว่าเอ๊ะ หรือว่าเขาจะให้เรานี่มาสร้างบารมีต่อนี่ พาชาวพิมายเนี่ย พาชาวสยามทุกๆคนเนี่ยมาสร้างบารมีต่อนี่ เลยอนุญาตเปิดขุมทรัพย์ เขาเรียกว่าเปิดแผ่นดินเนี่ย คืออาณาจักรศรีหนครแห่งนี้เนี่ย ให้เกิดขึ้นใหม่ และก็มาโปรโมท โดยใช้ความรู้ ผ่านกระบอกเสียงไป ให้กับพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ย ทั้งใกล้ก็ดี ทั้งไกลก็ดีเนี่ย ได้เข้าใจว่า คำว่าเมืองศรีหนคร หรือว่าเมืองอินทปัตนครเนี่ย เคยถูกพยากรณ์เอาไว้เนี่ย ในพุทธศาสนา แต่ถ้าจะเป็นไปได้นะว่า แผ่นดินนี้เนี่ย มีความสมบูรณ์ และมีความพรั่งพร้อม และเป็นที่โคจรของพระโพธิสัตว์ ขึ้นชื่อว่าพระโพธิสัตว์นั้นเนี่ยท่านมาในครั้งนี้เนี่ยประสงค์สิ่งใดและต้องการพบใคร และต้องการอยากจะอธิบายความในใจของท่านจริงๆนี้เนี่ย ฝากเอาไว้เนี่ยให้รู้เนี่ยมันเป็นธรรมะข้อใด สีหนครแห่งนี้เนี่ย เป็นแผ่นดินที่รองรับสิ่งเหล่านี้และประสงค์ที่อยากจะอธิบายและบอกเรื่องนี้เนี่ย ให้ชนทั้งหลายได้เข้าใจ ได้กลายมาเป็นว่า อาณาจักรสีหนครแห่งนี้เนี่ย เป็นแดนที่สอง ซึ่งส่งไม้ต่อเนี่ยมาจากเมืองอินทปัตนคร ทีนี้อินทปัตนครจริงๆเนี่ยก็คือ <coughs> เมืองเสียมเรียบในปัจจุบันนี้แหละ แต่ถ้าไปดูเบื้องหน้าเบื้องหลัง โรงแรมก็มี สนามบินก็มี คนขายของก็เยอะ คนขายตั๋วก็มี วันแต่ละวันนี่พิมพ์เลย เขาเรียกว่าวันละตู้รถไฟเลย คนทั้งหลายเดินทางไป เดินทางไปดู ไปชื่นชม ครั้งหนึ่งเนี่ย เราเคยเจอหน้าชัยวรมันที่เจ็ดท่านพูดเอาไว้อย่างนี้ และท่านมาอีกเป็นครั้งที่สองท่านจะพูดเนี่ย คำเดิมหรือไม่ หรือว่ามันจะผิดเพี้ยนไปจากคำเดิมอีก เราจะได้มา ทำความเข้าใจและเป็นลูกเป็นหลานท่านอีกครั้งหนึ่ง จะไกลขนาดไหนก็ช่าง หรือว่าจะใช้เวลายาวนานยังไงก็ช่าง ก็อย่าด่วนไปถอดใจ เพราะถือว่า คือในปัจจุบันนี้เนี่ยสมบัติมหาจักรพรรดินี้เนี่ยเป็นที่หอมหวาน ของบุคคลที่เขาได้ลิ้มรสมาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือเขาได้ครองนครวัดนครธมเนี่ยยังไงเขาก็ได้เงินนะเนี่ย แต่ถ้าเขาจะครองตามันโตตามันธมเนี่ย หรือว่าถ้าเขาจะครองเขาพระวิหารอีกเนี่ย ก็ทำถนนให้มันใหญ่ๆเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่จะโกยเงินอีกเท่าไหร่ ฉะนั้น อะไรเป็นเหตุที่ทำให้เขมรเนี่ยเขาเสพติดสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็เพราะเขาเห็นสิ่งเหล่านี้ เขารู้ว่า มันทำรายได้ มันคือมันทำปัจจัยเนี่ย คือมันทำให้คนมีรายได้ เอาอย่างของไทยเนี่ยมีเหมือนกัน แต่ทำไมมันไม่มีความภาคภูมิใจ พูดง่ายๆก็คือหมายความว่า สิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันได้เพียงแค่ค่าตั๋วยี่สิบบาทแล้วมาปีไหนมันจะรวยสักที มันก็ไม่มีวันรวย แต่ถ้าจะไปประโคมข่าวว่าเฮ้ย ค่าจะเก็บเนี่ยเมืองพิมายเนี่ยกับเมืองพนมรุ้งเนี่ย เอาคนละพันบาท มันก็คงไม่มีคนโง่นะดอกที่จะมาซื้อ ตั๋วเนี่ยเข้าชมเนี่ยมันก็ไม่มันมันก็ไม่มีหรอก เพราะว่ามันยังใหญ่ไม่จริงมันยังโตไม่พอ และมันยังไม่ใช่ที่รองรับมันยังไม่ใช่ที่ที่จะดึงดูด ชาวโลกทั้งหลายหรือว่าผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ยิ่งเขมรนี่เนี่ย เขาให้การโจมตีเนี่ยหรือว่าเขาโจมตีเราเลยอ่ะ พยายามจะหยุดยั้ง